คชาบอกแล้วในความ popular ของนักเรียนเนี่ยได้ข่าวว่ามีคนมาทำอะไรให้แบบ ซื้อขนมซื้อของกิน อะไรให้หรือเปล่าในโรงเรียน
ก็ มีบ้างครับมีบ้างมี จะมี มีรุ่นพี่
ไหนลองกดรัวดิตัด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 มันรัวไหม
จะแบบ take care เป็นพิเศษในช่วงแบบกีฬาสี
หนูไม่ชอบรัวหนู
แน่นอนอย่างเต๋าเนี่ยแน่นอนสาวๆ
ไม่มันรัวได้ปะ
ได้แต่มันต้องตั้งเป็นแบบรัว
ก็มี สาวๆเนี่ยเขาจะมา
เอาเหรอ
ใช่
เอาใจ
เออไม่ต้องรัว
แต่หนู
อย่างคชานะครับ
บอกคนนี้
แต่พี่ที่มา take care เป็นผู้ชายครับ
หนูสงสารคาถา
เมื่อก่อนอาจจะจินตนาการในใจว่าโอ้จะต้องหล่อขาวตี๋ขอโทษนะฮะมาอย่างหนวดเลยครับผม
รัวกระจุยเลย
เป็นที่
สปีชีส์ไหนครับเนี่ย
เป็นรุ่นพี่ที่เป็นหัวหน้าเขาเรียกว่าอยู่ม.6 แล้วก็คือต้องคุมน้องๆแบบขึ้นสแตนเชียร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนั้นเราก็อยู่ช่วงม.1 ใช่ไหมเราก็แบบ เด็กอะตามเขาว่าอะไรก็ตามเขาว่าอะไรก็ทำตามไม่ได้แบบตีกล้าขาแข็ง ขนาดนั้นเวลาเราขึ้นสแตนเชียร์เราก็จะ สบายกว่า
เขาดูแลยังไงบ้าง
คชาวันนี้เหนื่อยไหม
นี่ผู้ชาย ชายชาวงามพูดอย่างนี้
ใช่
ผมไม่อยากจะคิดภาพตามนะฮะ
คชาวันนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยครับ เป็นคนสุดท้ายที่โดนปล่อยลงสแตน
เขากักไว้เราอยากอยู่กับเรานานๆนั่นคือความสุขในช่วงม.1
ใช่
ที่คชาจดจำถึงทุกวันนี้
ถ้าพี่ว่ามันเป็นความสุขผมก็โอเค
และนี่คือความ popular ที่ หนุ่มๆที่โตเป็นสาวเขายังกรี๊ดกร๊าดอยู่เหมือนกัน
ครับ
ก็เพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องรู้มาว่าคชาก็เป็นคนที่รักเพื่อน
ครับผม ก็
แต่รักในการแกล้งเพื่อน